คุณ เทิดทูนไว้เหนือดวงใจ ไม่น่าจะมาเปลี่ยนไป เสียดายที่รักกันมา จากกันแล้วไกลแสนไกล หาไม่ได้รักดังจริงใจ ดังฉันเคยปรารถนา รักเคยหวานชื่นเดี๋ยวนี้ขมขื่น เป็นยา หากแม้ ว่ามีชาติหน้า ขออย่า พบคนหลายใจ ความรักเหมือนยาขมนะคะเพลงนี้พี่พึ่งก็เคยร้องไว้นะคะวันนี้เลยนำมาฝากนะคะ แล้วไกลแสนไกล
นั่นแหละ
หาไม่ได้รักดังจริงใจ ดังใจฉันปรารถนา
ขอเชิญผู้ช่วยหน่อยฮะ
รักเคยหวาน
ส้มเช้งสามชาติปรบมือดังๆด้วยครับ
เมื่อคืนพบกับพี่ชายวันนี้พบน้องสาว
เป็นยา หากแม้ว่ามีชาติหน้า ขออย่า พบคนหลายใจ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับพลังใจให้กับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้มีพี่สาวที่น่ารักนะคะมาช่วยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เหนื่อยคุณเหนื่อยคุณวิ่งไปวิ่งมาไง
<laughs>
จำกันได้ไหมคะ ปีที่แล้วก็มา
ค่ะ
จำได้ไหมคะ สวยกว่าเดิมไหมคะ ไม่หมายถึงตัวเองอะสวยกว่าเดิมไหมคะ
ต้องขอบคุณพี่ส้มนะคะเมื่อคืนพี่เท่งมา
อ่า
ก็เซอร์ไพรส์กันพี่ส้ม คิดดูที่พี่เท่งนี่แบบว่า ฟังเพลงพี่พึ่งมากเพราะว่าเคยแอบเข้าไปดูในไลฟ์สดเขา
อ๋อใช่ใช่เขาชอบ
รู้ไหมพี่เท่งมาร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
คืนนี้เมื่อปีกลาย
เฮ้ย
แล้วร้องจบเพลงด้วย
นี่เป็นเพลงหากินของดิฉันเลยนะ ตายแล้ว
<laughs> นะคะ
ดีใจจังเมื่อคืนเอ๊ะไอ้เท่งมานี่
พี่หนูไม่กล้าเรียกไอ้ค่ะหนูเรียกพี่แล้วกันนะ
โอ้ยเรียกมันไอ้เหอะมันแก่กันแค่ปีเดียว
อาจารย์ อาจารย์ค่ะ
แค่คนเกิดก่อนเรานิดเดียวเองปีเดียวเอง
นิดเดียว ค่ะพี่น้องเขาคุยกันเถอะหนูไม่กล้า
อ่ะ <laughs> เมื่อคืนใครมาดูไอ้เท่งบ้างคะ
ค่ะ
bye bye โชคดี <laughs> อ่ะเมื่อคืนดูไอ้เท่งแล้ววันนี้ดูอีส้มแล้วกัน <laughs> หนูคนสุโขทัยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
สุโขทัยจะพูดอย่างนี้แล้วจ้ะหนูลูกพ่อคุณเนาะ
ค่ะ
มาเอา วันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ฉะนั้นทุกคนจะได้ฟังเพลงพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เพล งหนึ่งเพลงอาจจะได้ฟังหลายๆรอบหลายๆเวอร์ชั่นนะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นงานมหกรรมเพลงของพี่พึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ บางเพลงเนี่ยอาจจะแบบไม่เคยได้ยินเลย
ค่ะ
อาจจะเป็นเพลงที่แบบอุ๊ยไปเอามาจากไหนเพลงนี้แต่ว่าเพลงจริงๆกับเพลงดังของพี่พึ่งจะอยู่ในแผ่น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ จะมีศิลปินหลากหลายที่นำเพลงของพี่พึ่งมาร้องให้ฟังที่นี่
อ๋อ
อ่ะวันนี้ก็อีกหนึ่งเพลงของพี่ส้ม
อีกหนึ่งเพลง อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผ่น อันนี้อยู่ในกระเบื้อง
แล้วจ้ะ <laughs> ชื่อเพลงว่า
ฟังเพลงใหม่แล้วกันค่ะ
ค่ะ
อีส้มสั่งแฟนค่ะ มาค่ะ
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
เดี๋ยวช่วยอ้อกันหน่อยนะ ช่วยอ้อก็ช่วงทำมาหากินนะคะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างเด้อพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้งอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปลองตามหัวไปคว้า มามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่ บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอเพราะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน เอ้า เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้า มีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้ จะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน เย
ปรบมือดังๆอีกครั้ง
้ ขอบคุณค่ะ
ประสบความสำเร็จ
ร้องเพราะกว่าไอ้เท่งไหม บอกแล้วอ่ะบอกแล้วพี่ส้มร้องเพราะกว่าไอ้เท่งเยอะ
แต่ปีหน้าต้องซ้อมเพลงใหม่มานะพี่
เดี๋ยวเอาเพลงใหม่มา
<laughs> ค่ะวันนี้
อ่ะศิลปินท่านต่อไป
ค่ะก็จะให้พบกับพี่สาวอีกคนหนึ่ง
คุณมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
12 คนนะคะ
12 คนโอ้โหพ่อแม่
ค่ะ ฮะ
มืดค่ำไม่ทำอะไรเลยเนาะ
ยาคุมไม่มีสมัยนั้นพี่
ยาคุมไม่มี
ไม่ค่อยมีของพี่
มันไม่ได้เกี่ยวยาคุมมั้งมันไม่ยั้งมันหยุดมั้ง
ส้ม
จ๋า
อย่าไปตกใจว่าโอ่งเขามีพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
12
แค่
ค่ะ
ไป
12แกไปบ้านเสรีทั้งหมด 17 คนน่ะ
โอ้โห
โอ้โหของพี่ส้มกี่คน
มันมายังไงเป็นครอบครัว
ของพี่ส้มกี่คนคะ
แสดงว่ามืดไม่ได้ไปบ้านพี่นิดเดียว
ไปสมัยก่อนไง
ค่ะ
บ้านพี่นิดเดียวแค่10 คน
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เบาเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวให้พบกับพี่สาวอีกคนหนึ่งนะคะอันนี้คนที่9โอ้คนที่10มีปัญหาครอบครัวนะคะแล้วก็คนนี้จะออกงานปีละครั้ง
ก็ไม่เบา ค่ะ เอาปีละครั้ง
ปีละครั้งเพราะอยู่บ้านใส่เสื้อคอกระเช้า
ถือว่าที่นี่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ถือว่าเป็นบุญตานะคะปกติดิฉันเจอเขาเนี่ยเขาจะใส่เสื้อคอกระเช้าและไม่ใส่เสื้อในเขาบอกว่า
โชค ค่ะ
no bra ค่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาทรมานมากทุกปีทุกปีเขาต้องมาแต่งตัวงานนี้
ใช่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพบกับดวงใจจิ๋มนะคะดวงใจจิ๋ม
ดวงใจดวงใจ
ดวงใจดวงจันทร์
ใช่ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ดวงใจ
เขามีสลัก
จิ๋มนะ
เขาชื่อเล่นว่า
จิตดวงจันทร์จันจงดวงจันทร์
ใช่ แล้วก็ดวงใจค่ะ
แล้วก็ดวงใจดวงจันทร์ค่ะ
ดวงใจดวงจันทร์ครับ
ไหนขอดูหน้าหน่อยฮะ
มาค่ะ
ปรบมือต้อนรับพี่สาวน้องโอนะ
บ้านผมอยู่สุพรร
อ้าวไม่ธรรมดา
ณ เขาพูดกันเนินเนิน ตัวพึ่งนี่นะ เป็นนักร้องกำลังฮิต ถึงเรียนต่ำเกินไป จึงไม่ได้เป็นบัณฑิต ความรู้น้อยนิด จึงต้องมาร้องเพลง วันรับคุณพ่อพลัดถิ่น กำลังมีความเคว เล่ไข่ความคืนแว เอาเสียงตัวเองและเข้าชาว พึ่งยังรักสุพรรณ เหมือนพึ่งมันรักทุ่ง พึ่งชื่อเสียงหอมฟุ้ง ยังขาดคนร่วมว
บ้านเพิ่งอยู่สุพรรณ เขาพูดกันเนิ่นเนอ ตัวพึ่งนี่นะ เป็นนักร้องกำลังฮิต ถึงเรียนต่ำเกินไป จึงไม่ได้เป็นบัณฑิต ความรู้น้อยนิด จึงต้องมาร้องเพลงเหมือนนกขุนทองพลัดถิ่น เอาน้ำดินความเว เร่ขายความคลื้นเคลงเอาเสียงตัวเองแรงเข้าสังคม พึ่งยังรักสุพรรณ เหมือนที่มันรักทุ่ง พึ่งชื่อเสียงหอมฟุ้ง ยังขาดคนรวมมุ้งเลย